ดีค่ะพ้อกันแล้วนะคะกับคุณนายเมียญี่ปุ่นบ้านนอกมื้อนี้คุณนายเมียญี่ปุ่นบ้านนอกสิมาแนะนำเกี่ยวกับสินค้าขายดีที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ มีหลากหลาย แนะนำนะคะร้านของฝาก อันนี้คือโต อิหยังก็ล่ะ เกี่ยวกับ น้ำ ทำความสะอาดหน้าเนาะโมจิโมจิสำหรับหน้า สาวๆที่เคยมาก็คงจะรู้กันดี มีอิหยังมั่งแหน่เนาะ เดินเดินดูดูกันไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ ฮาดะ ฮาดะ ส่วนมากฮาดะค่ะ สิประมาณ สินค้าขายดีในญี่ปุ่นนั่นน่ะค่ะเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งอะเนาะว่ามันมีหยังแหน่ฮาดะ แล้วก็มีโตใหม่เข้ามา ตัวใหม่เข้ามานี่จะเป็น ทำให้หน้านี่นุ่มชุ่มชื่นนะคะใช้แล้วก็ที่ว่า ทำให้ผิวพรรณ เป็นสาว ยงกระพันยุคสาวญี่ปุ่นน่ะเนาะ มีหลายโตให้เลือก อันนี้ก็จะเป็น โฟมครีมของญี่ปุ่นแนะนำนะคะดูดูกันไป มีอะไรมั่ง สนใจ พวกตัวนี้ก็จะเป็นพวกคอลลาเจน พอกหน้า ให้หน้า สวยหน้า ผิวคล้ำหายหมองอันนี้โตใหม่ แนะนำ กับคุณนายญี่ปุ่นเนาะ พวกนี้ก็จะเป็นของ หลายอย่างเราก็รู้จักกันดี มีให้เลือกให้ชมนะเนาะ หลายยี่ห้อหลายแบบ ของญี่ปุ่น สาวๆเมืองไทยที่มาเที่ยวเนาะมันก็จะมา shopping ส่วนมากอะจะมีของพวกนี้ขายอยู่ตามช็อปทั่วไปในญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ของทุกอย่างอะแหละ อันนี้ ขายดีมาก มาร์กเต้าหู้ มาร์กเต้าหู้นะคะ มีหลายแบบ นี่ก็เป็นมาร์กเต้าหู้โฟมล้างหน้า อันนี้ฮาดะอันนี้บำรุงผิวหน้าเวลาเราก่อนแต่งหน้าน่ะเนาะมีหลายอย่างคุณนายก็ใส่อยู่มีชนิดเติมพร้อม ชนิดแบบเติม จะเติมแบบไหนก็ว่ากันไป มากมาย แล้ว นี่ก็เติมราคาก็ไม่แพงเนาะ ดูดูกันไปเนาะ มีตัวไหนสนใจมั่ง เปล่า อันนี้ก็จะเป็นซีของ สีปากกำลังมาใหม่นิยม กาติด ของญี่ปุ่น ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกสี พวกขายตาม อันนี้ครบเซตเลยค่ะ เรียกได้ว่าครบเซตความสวย แนะนำร้าน อันนี้ชื่อว่าร้านโดนกีนะคะ โดนกิฮอร์เตะ ขายพวกอาหารของกินของฝากของทุกอย่างเลยไง คนที่มาเที่ยวญี่ปุ่นส่วนมากจะรู้กันดีว่าโดนกิฮอร์เตะมันมีอะไรมั่งอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวก เอาไป คิวเตนเนาะ มาทางด้านนี้มั่ง มันก็จะเป็นพวกเคาน์เตอร์ของเขาเลย 100% เนาะ อันนี้มีสีทาตา อันนี้ออกมาใหม่ คุณนายก็มักใส่อยู่ อันนี้ตัวนี้ออกมาใหม่ สี บลัชออน ราคาก็ไม่แพง 800 900 ลด 30% มีสีตามเฉดเลยเนาะ มักสีละ NG เหมือนมีสองสีน้ำเงิน โอ้ย สีนี้ทองประกายวิ่งวิ่งเลยค่ะ สีนี้ทองประกายวิ่งวิ่ง มีปากดีๆ พวกนี้ก็จะเป็น กันแดด จะพาไปดูกันแดดนิยมเนาะ ราคาก็ประมาณ 200 290 เท่าไหร่ 295 ราคาโอเคเนาะ เดินเดินกันไปนะคะ เดินไปเรื่อยๆ นี่เป็นครีมบำรุงผิว แล้วทางด้านนี้มั่ง ทางด้านนี้ก็จะเป็นปากนีเวีย ปากแตก มีหลากหลาย หลายยี่ห้อ ก็สิพาไปใส่เนาะแนะนำกัน แต่ของกินหลายกระเบือนี่มาเบิ่งของสวยๆงามๆมั่ง ก็มาทางดูด้านนี้นะคะ เป็นครีมกันแดด BOD อันต้นนี้ขายดีนะคะ กันแดด BOD แบบสเปรย์ก็มีค่ะ ราคาก็สิตกอยู่ประมาณ บ้านเฮา100กว่า เกือบก็ถึง200หรือเปล่าก็จำบ่ได้500 600 เยน ร้อยเท่าใดล่ะ บ้านเฮา100กว่าบาทนะมั้ง150เลยอยู่ประมาณ อันนี้ไม่เป็นแบบเซ็ตมาใหม่นีเวียกันแดด บ้านเฮาแดดแห้งอะเนาะ นี่จะเป็นสเปรย์ เยอะแยะมากมายนะ มักแบบไหนพาเที่ยวกันละ นะ มาด้านนี้มั่งด้านนี้จะเป็นยาพวกยาสระผม อันนี้เกี่ยวกับบำรุงผมนะเนาะของญี่ปุ่น ดู อันนี้ก็จะเป็นพวกหมักผมครีมหมักผม หลายหลายอย่างอะนะคะ บำรุงผม อันนี้อีหยังก็ล่ะเดี๋ยวให้คุณนายเว้ามั่ง ภูมิใจนะคะสินค้าไทยขายดีในญี่ปุ่นโตนี่เลยค่ะ แพนทีน บ้าน ญี่ปุ่นเนี่ยมันมัก ใส่นะคะเดี๋ยวจะอ่านน่ะเนาะ ว่ามันมาจากไส Make in Thailand อย่าว่าแต่เฮานิยมของเขาเด้อเขาก็นิยมของบ้านเฮาคือกันนะคะ คิดว่า ก็เป็นยี่ห้อที่ขายดีนะ ตกใจก็ดีใจนำ บ้านเฮาเนาะญี่ปุ่นนิยมใส่คือกัน มาหลากหลายยี่ห้อ อันนี้ก็จะเป็นบำรุงอันนี้ของเขาของบ้านเขา 100% นะเนาะ อันนี้ซอสละหอมคุณนายก็ใส่อยู่ Make in Japan อันนี้ Make in Japan นะ บำรุงผมนะคะอันนี้ไม่ใช่ยาสระผมนะอ้อยเกี่ยวกับบำรุงเส้นผม ผมแห้งผมเสียผมแตกปลายหรือ ทำสีเยอะเขาก็จะอันนี้ไปบำรุงผม มาทางด้านนี้ก็จะเป็นน้ำมัน ตัวนี้แนะนำเด้อคุณนายใส่อยู่ครีมมะพร้าว ใส่ดีมากๆเลยผิวบ่แห้ง กันหน้าแตกได้ดีมากเยี่ยม มีหลายแบบ เหมาะสำหรับผิวมีอิหยังใส่เข้าไปได้หลายอย่างอันนี้ตัวนี้ดีมากเลยออย เป็นไงกันบ้างคะ พ้อกับคุณนาย พามาเดินช็อป สนใจ จะช็อปร้านแบบใดบอกคุณนายได้นะคะเดี๋ยวคุณนายจะพาไปช็อป วันนี้ก็ คงหวังว่าจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ แฟนๆนะเนาะได้ดีก็ขอให้กดติดตาม คุณนายเมียญี่ปุ่นบ้านนอกบ้านนอกคนนี้เนี่ยนะคะนะสิพาไปบ้านนอกทางใดอัน สิ ลงคลิปให้เบิ่งใหม่นะ ตอนนี้ก็ขอ